ไม่มีความหมั่นอดไม่ได้รอไม่ได้ทนไม่ได้ลำบากไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ไปให้พวกสมีลงแผ่นทองเจิมหน้าผาก มันชอบกันให้ไปนั่งนุ่งน้อยห่มน้อยให้มันลดน้ำมนต์เอาน้ำมนต์เป็นถังๆอ่ะราดให้ใส่ให้แล้วดวงก็จะดีอะไรก็จะดีพิธีกรรมแต่ที่มันทำแต่ละอย่างอ่ะคนที่มีเงินคือมันไงสมีก็ได้เงินจากการทำพิธีกรรม กุฏิมันก็เป็นแหล่งมั่วสุมอย่างดีเลย เห็นเด็กบอกอ่ะ เอาหมดสิ่งเสพติดมีทุกอย่างในกุฏิมันน่ะ ฆราวาสก็ไม่สนใจไงฆราวาสเขาจะไปรู้ได้ไงถึงเวลาเขาก็ไปทำบุญ เขาก็ไม่ได้เขาก็คิดว่ามันไม่มันไม่ประพฤติตัวแบบนั้นใช่ไหม ก็ไม่ได้เอะใจ ติมันนะทั้งเงินมันเป็นแหล่งใบยมุกอ่ะ มีครบหมดเลยในกุฏิพระเดี๋ยวนี้ เงินมันหาง่ายไง ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาทำงานวันหนึ่งสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าร้อย แต่มันทำพิธีกรรมวันหนึ่งมันได้เป็นหมื่นแล้ว มันเจิมหัวเนี่ยบางทีมันได้เป็นพัน อ่ะต่อให้ตกอาคิดง่ายๆเลยหัวละร้อยเดี๋ยวนี้ชาวบ้านทำบุญอ่ะทำพิธีทีหนึ่งก็ให้ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งสามร้อยไม่มีหรอกยี่สิบบาทอ่ะ ถ้าทำพิธีกรรมมานะลงเจิมทองหน้าหน้าทองอะไรของมันนะ มันทำพิธีให้ฆราวาสสิบคน มันก็รวยแล้วเท่ากับชาวบ้านทำงานสิบวันมันจะไปสนไปแคร์อะไรอ่ะ จะให้มันมานั่งสอนธรรมะมันไม่สอนหรอกมันไม่ได้ลาภสักการะจะไปสอนทำไมมันรวยช้า ชาวบ้านมันไม่ให้เงินให้ทองทำพิธีกรรมให้มันชาวบ้านมันโง่ หลวงพ่อปัญญานันทะท่านพูดไว้อะพระก็โง่ชาวบ้านก็โง่ก็พากันไปบูชาความโง่ สอนธรรมะมันไม่ได้ตังนะมันไม่เหมือนทำพิธีทำพิธีได้แน่นอนเลยกำหนดมาใครก็จ่ายอ่าสมมติว่าหัวค่าครูมันก็บอกค่าครูค่าอะไรของมันนั่นแหละทำบุญกับวัดเอาชื่อวัดมาอ้างแต่ก็เข้ากระเป๋ามันเองไงเข้าย่ามมันน่ะ สามเก้าเก้าทำพิธีสามเก้าเก้าทำอะไรได้บ้าง เจิมหน้าผากลงหน้าหน้าทองอาบน้ำมนต์ โปเหมาเหมา มีโปเหมาเหมาด้วยนะมึงมีโปเหมาเหมา มีชาวบ้านนี่ก็เห็นห่มเหลืองหน่อยก็เอาละกราบพระอาจารย์อย่างนั้นพระอาจารย์อย่างนี้เพราะการทำพิธีกรรมเนี่ยมันทำให้พระมีรายได้ง่ายที่สุดแล้วออกวัตถุมงคลกันอะไรกันและอายุเดี๋ยวนี้นะพระอายุไม่เท่าไหร่เป็นเจ้าวาดแล้วไม่มีความรู้ทางธรรมอะไรเลยเป็นเจ้าวาดแล้วบวชไปก็อยากได้มีตำแหน่งก็แม่ไปละเป็นพระประหลัด เป็นพระธรรมดามันดูแบบตอกต่อยมันดูไม่มีเกียรติ คำว่าพระเฉยๆก็มีเกียรติแล้วนะเพราะว่าพระมันมาจากคำว่าวระแปลว่าผู้ประเสริฐ ภิกษุอยู่ในศีลก็เป็นผู้ประเสริฐประเสริฐกว่าฆราวาส ฆราวาสถือศีลห้าครองเรือนเสพกาม แต่ภิกษุออกบวชไม่ครองเรือนไม่เสพกาม ปฏิบัติขัดเกลา เขาก็เลยยกย่องว่าเป็นพระ ซึ่งมาจากคำว่าวระที่แปลว่าผู้ประเสริฐ ใช่ไหมล่ะ อันนี้เป็นพระเฉยๆไม่มีเกียรติพอไปอยู่ในวงการพระนะถามดิฉันนี่ เป็นพระเฉยๆก็ดูไม่มีหน้ามีตามันยิ่งกว่าฆราวาสเอง อยากจะไปเป็นอยากจะเป็นฐานา อยากจะเป็นพระครู อายุแค่บางทีบวชไปห้าพรรษาเป็นพระประหลัดแล้ว พระครูประหลัดนู่นนี่นั่นพระประหลัดนู่นพระประหลัดนี่ กระเสือกกระสนกันทั้งนั้นดูเก้าอี้ที่มันนั่งสิ ดูเก้าอี้ที่มันนั่งสิที่ที่ดิฉันเอาลงเห็นปะล่ะ มันบ้ายศบ้าศักดิ์กันขนาดไหนมันดูเก้าอี้ที่มันนั่งดิ พระแทนที่จะเป็นแบบอย่างของความสมถะ ดูเก้าอี้ที่มันนั่งดิ ยังกับเก้าอี้เจ้านาย เรียนแบบเจ้าเรียนแบบนายพระเนี่ยตัวดีเลยนะตัวเรียนแบบเจ้าเรียนแบบนายเลยนะพระเนี่ย ทำไมนั่งเก้าอี้ธรรมดาแล้วมันเป็นยังไงมันเจ็บตูดเหรอ จะต้องเอานั่งเก้าอี้หลุยเก้าอี้มีพนักพิงอันใหญ่ๆมีตามีอะไรเรียนแบบเจ้าเรียนแบบนาย อาจารย์สุรักษ์พูดไว้อะ พระก่อนบวชเป็นลูกชาวบ้านแต่พอบวชเข้าไปแล้วอยากเป็นเจ้า พระอยากเป็นเจ้าเป็นนาย แต่ลืมตอนมึงบวชมึงเป็นลูกชาวนามึงเป็นลูกชาวบ้านค่ะมึงต้องตื่นก่อน พระ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากลูกคนจนทั้งนั้นแหละตัวเป็นชนชั้นสูงเลือกญาติเลือกโยมยิ่งพระดังยิ่งเลือกแบ่งญาติแบ่งโยมมึงไม่มีตังค์เขาไม่ต้อนรับมึงหรอกมึงไม่ต้องไปหรอกยิ่งพระดังๆอ่ะ เขาคุยกับมึงคำสองคำแค่นั้นแหละเขาก็โบกมืออย่างนี้แล้วไปไปไป ไปไม่มีตังค์ไม่คุยได้เยอะ แต่มึงลองขับรถเบนซ์เข้าไปในวัดเต มึงลองขับรถเบนซ์เข้าไปในวัดแต่งตัวแบบ แต่งตัวแบบ ใส่ธงใส่ทองดูแบบ ทรงซ้อเข้าไปหน่อยเถอะมึง เดี๋ยวหาเก้าอี้ให้มึงนั่งด้วยเด็กบงเด็กวัดปฏิบัติมึงฉ่ำอ่ะ เดี๋ยวหาเด็กวัดปฏิบัติมึง เชิญโยมแม่โยมแม่นั่งนี้ก่อนนะ โยมแม่นั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวให้ลูกศิษย์เอาน้ำมาให้นะโยมแม่นะ นั่งนี้ก่อนมานั่งในห้องนี้โยมแม่ห้องแอร์อย่าข้างนอกมันร้อน ข้างนอกมันร้อนโยมแม่มาตรงนี้นะมานั่งนี่ มานั่งตรงนี้มานั่งในห้องแอร์เย็นๆนะเดี๋ยวเอาน้ำให้ โยมแม่โยมแม่ทานกาแฟไหม โยมแม่ทานชาหรือเปล่าเนี่ยอาตมาได้ชามานะชาจากเมืองจีนชาพันปี อาตมาไม่เคยให้ใครเลยนะเนี่ยให้โยมแม่ลองทาน คนแรกเลย เห็นไหม เคิมเลยมึงทีเนี้ยมีร้านก็ทำบุญร้านมึง <laughs> มีแสนมึงก็ทำบุญแสนน่ะกูจะบอกให้ โอ้ยเชื่อดิฉันอยู่มาสิบแปดปี แต่ไม่ได้เหมารวมนะที่ดีก็มีแต่น้อย พระนะ มึงลองขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปหน้าวัดสิ เขาดูมึงตั้งแต่กล้องวงจรปิดมึงขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปอ่ะ เขาดูมึงตั้งแต่กล้องวงจรปิดเขาอยู่เขาก็บอกว่าไม่อยู่ ล็อกประตูเลยล็อกประตูข้างหน้าไม่อยู่เจ้าวาดไม่อยู่ โยมมาทำอะไร อ่าอีฉันว่าจะมาทำถวายสังฆทานหน่อยค่ะท่านบอดีวันเกิด แต่ว่าไม่ค่อยจะมีเงินมีทองนะคะแต่ว่าอยากให้หลวงพ่ออวยพร เจ้าวาดไม่อยู่ เจ้าวาดไม่อยู่มาวันหลัง ทีหลังต้องนัดก่อน มาต้องนัดก่อน ถ้าไม่นัดถ้าไม่อยู่หรอกกิจท่านเยอะ กิจนิมนต์ท่านเยอะ นี่มันขับมอเตอร์ไซค์มา อยู่ แต่เจ้าวาดนั่งดูกล้องวงจรอยู่ในกุฏินอน กลับไปยังวะ กลับไปยังวะ ไม่ยังไม่กลับวะทำไมพูดนานจังวะ พระลูกวัดนี่ไม่ได้เรื่องเลยบอกว่าให้ไปบอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่ก็ ให้กลับกลับไปไม่ต้องไปพูดเยอะไล่ไปเลยกลับไปเลย ไม่ต้องไปพูดกับมันเยอะให้มันกลับไป นี่ เงินมึงลองมีตังค์สิเชื่อสิเชื่อคุณแม่นี่ ไม่ที่พูดแบบนี้ไม่ได้จะพูดเพื่อให้เราอะไปเกลียดพระไปอคติกับพระแต่เราจะอุปถากพระศาสนาเนี่ยจะทำบุญเราจะได้ฉลาดขึ้น